สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Apo Channel นะทุกคน วันนี้น้องอโปจะพามาเล่นเกม
ดาบ lightsaber
เกมดาบ lightsaber นะคะทุกคน โหลดเกมนี้ได้ในที่
อ่า ทางโทรศัพท์
App Store นะคะ ทางโทรศัพท์นะทุกคน เป็นเกมฟรีนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีเจ้าดาบ lightsaber สองตัว กำลังจะไปที่
แห่งหนึ่ง ที่เป็นฐานทัพของไอ้เจ้าตัวผมยาว อืม ตอนนี้มันกำลังปรึกษากันอยู่
เป็น
แล้วมันไอ้สองตัวนี้สามตัวนี้มันก็ได้ขี่อันนี้หรือว่าเรือเครื่องบินอะไรก็ไม่รู้
โห เป็นเฮลิคอปเตอร์เลโก้ใช่ไหม
ใช่มั้ง น่าจะเป็นเรือเลโก้ เรากดล็อกได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เย่
อ๋อไม่
ตอนนี้เรามีอยู่ห้าตัวแล้ว เราจะมีเพื่อนมากขึ้น ถ้าเราไปยิ่งด่านเยอะเราก็ยิ่งมี เราก็ยิ่งกดล็อกตัวละครเยอะมากที่สุด มาแล้ว เย่ ตอนนี้เราก็เจอหุ่นยนต์รถหุ่นยนต์รถถังนะครับ มันกำลังจะไปบุกบ้านแห่งหนึ่งนะที่รวยมากเลย
อือหือ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำแล้ว แล้วตอนนี้มีเจ้าหญิงคนหนึ่ง
โอ้โห เจ้าหญิงเหรอเนี่ย
ทำไมผิวขาว
<sighs> เอ้า เจ้าหญิงโดนจับซะงั้นอะ
แล้วมันก็จะลงไปต่อสู้กับมันนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเปิดดาบ lightsaber ไม่ได้
ทำไงทีนี้
ไม่รู้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ฆ่าเรียบร้อยแล้ว แน่ตบหน้า
น่ะ แล้วเจ้าหญิงจะเป็นของใคร
ทุกตัวนี้ก็มีปืนหมดแล้วแม่ครับ
อ่ะ
เราได้เพื่อนมาเพิ่มแล้ว นี่เราเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ มันก็มีปืน เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ๋อ เจ้าหญิง
อันนี้เป็นใครเนี่ย
เป็นองครักษ์เจ้าหญิงหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงนะ
อ๋อใคร
ไม่รู้ ไอ้เจ้าดาบ lightsaber มันไปไหนอะ แล้วก็
โหยิงกระถางต้นไม้แตกไปหมดเลยนะคะตอนนี้
กระโดด
เฮ้ย เก็บหัวใจค่ะ
เก็บหัวใจเอาไม่ทัน
อ๋อ เรามีหัวใจอยู่แค่สองดวงเองนะ เราต้องรีบเก็บค่ะ
เวลาเราตายเราก็สามารถไอ้นี่ได้
แล้วก็อย่าลืมเก็บเหรียญด้วยนะนั้นๆโหกระโดดขึ้น
ดูแม่ดูนี่แม่ดูนี่
กระโดดสูงได้มากเลยอ่ะ โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ
เราก็มีพวกเพิ่มแล้ว
อ๋อ หมวกแดงนี่คือพวกเพิ่มของเรามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับของ
ที่เราปลดล็อกตัวละครได้เมื่อกี้
ใช่ครับ แล้วเราแล้วมาไอ้ตัวนี้มาสั่ง
โอ้โหสามารถ
ไอ้ตัวนี้มาสั่งต่อยได้
โอ้ ปีนสูงได้ด้วยอ่ะ
โอ้
อย่าลืมเก็บตังค์ โอ้โห พังหน้าต่างเลยนะทุกคน
ทางหน้าต่างก็คือใช้ปืน เดี๋ยวมันขึ้นทางไหนเนี่ย เอาแล้ว มาผิดที่เหรอ
แม่ไปเก็บตังค์ก่อน นี่ไง
วิธีเราอยากได้หัวใจหรือว่าตังง่ายๆนะครับก็แค่พังของหรือว่าฆ่าพวกตัวนี้ก็ได้ แล้วเราก็จะได้ตังค์
ค่าพวกตัวเลโก้อ๋อ ก็จะได้ตังค์แล้วก็จะได้หัวใจ
แต่ว่าไอ้พวกนี้ฆ่าไม่ได้นะมันคืออ่า
คือพวกเดียวกัน
ใช่มันคืออ่ามันคือไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ที่มันโดนจับกับเรา
นี่ไง
ต้องแม่นอ่ะอะไร ตูม
โหได้หัวใจโอ้โหไปเก็บหัวใจก่อน
เอาหัวใจตก
นี่ไงข้างล่าง
ข้างบน
โอ้โห เราต้องไปเก็บหัวใจก่อนนะคะทุกคน
เอาหายไปไหนหมดแล้ว เอาเดี๋ยวขึ้นตรงไหนอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นผิดทางนะครับ ยิงกระถางต้นไม้ มันจะอัดดอกหัวใจ กระโดดฆ่าตัวตายดีกว่า เบื่อ
ทำไมต้องฆ่าตัวตาย
เงิน
ฮะ
อืม
ฆ่าตัวตายทำไม
ต้องขึ้นทางนี้ เปิดประตูได้
กระสุนไม่มีวันหมดใช่ไหมคะ
ไม่มีวันหมดเออหัวใจเก็บกัน
ไหน
เก็บแล้วไม่มีเต็มละ ดูขึ้นมาบนนี้แล้วเราต้องไปทางนี้ โอ้เช็ค อ้าวอยู่ไหนเนี่ยตัวละครเราอยู่นี่ อ้าวเดี๋ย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 วต้องไปทางไหนต่อทางประตูหรือเปล่า ทางประตู
อ่าน่าจะใช่นะ ลองฟังดู อ๋อ มีหัวใจ ประตูที่สอง โอ้เฮ้ย ได้ละ
เก็บตังค์ด้วยเราจะได้ไปซื้อของ
เอ้ย มีหัวใจอีกแล้ว
หัวใจอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงหัวใจเราเต็มเรียบร้อย
เอ่อ ตอนนี้เรากำลังหาทางไปต่ออยู่นะคะทุกคน อ๋อ ถ้ากระโดดออกนอกหน้าต่างคือตายนะคะ
เอา
นี่นะคะ คือเกิดใหม่แล้ว
แบบ ฆ่าพวกเดียวกันได้ เรายิงรู้ว่าพวกนี้มันมีคลื่นแสงสีฟ้าแล้วเราก็สามารถเปิดปิดได้
ตอนนี้คือศัตรูของเราตายหมดแล้วนะ เราไม่รู้จะฆ่าใครแล้วนะตอนนี้
แล้วไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนแล้วด้วย
เราไม่รู้ว่าเรา อ๋อ ประตูตรงนั้นหรือเปล่า นี่นี่นี่
ตรงนี้
ใช่
พังเลยยิง
อ๋อ ประตูนี้ฆ่าไม่พังไม่ได้นะคะ
หรือว่าต้องยิงของ
ยิงไม่ได้นะ ไม่มีทางไปนะทุกคน
เหล็ก อันนี้
คือตอนนี้เราได้เจ้าหญิงมาเป็นของเราแล้วนะคะ
เหล็ก
เพราะว่าเราฆ่าศัตรูตายหมดแล้ว
เหล็ก
แล้วก็กระสุนยิงเท่าไหร่ไม่มีวันหมดนะเกมนี้
ดู หนูยิงเรื่อยๆนี่ ไม่มีวันหมดเลยดู
ตายก็เกิดใหม่ได้โดยที่หัวใจไม่หมดนะคะ
หรือว่าต้องมาตรงนี้ตรงนี้อาจจะมีรู หรือว่าเราต้องยิงตรงนี้หน้าเจ้าหญิง เปลี่ยนไปตัวหญิงดีกว่า ไม่เล่นตัวนั้นโอ้ต่อยเลยด้วย เจ้าหญิงต่อย
โห เจ้าหญิงโหด
ไอ้ตัวนี้ก็ต่อยได้นะแม่
เจ้าหญิงต่อยกันเอง เจ้าหญิงต่อยองค์อะไรเอง
อืม ยังหาทางไปต่อไม่ได้นะครับ เจ้าหญิงต่อยบุ่มบุ่ม ไอ้เจ้าตัวนี้
เออเข้าไปในนั้น
มีประตูอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
อ่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ คือเราทำทุกทางแล้ว เราไปทุกซอกทุกมุมแล้วไปไม่ได้เลยนะคะ อ่ะเนี่ย แล้วไปผลักกันเองนะ
เพื่อน <laughs>
เพื่อนในแก๊งกันเอง
เพื่อนในแก๊งกัน
เก็บตังเหรียญให้หมดก่อนหรือเปล่า หรือเขาให้เราเก็บเงินให้หมดก่อน ถึงจะผ่านด่านไหม
ผมคิดว่าฆ่าตัวตายดีกว่า กระสุนไม่มีวันหมด เฮ้ยกระสุนไม่ใช่กระสุนธรรมดานะเป็นสีแดง ขึ้นมาบนนี้ ตอนนี้เราหาทางไปต่อได้แล้วนะครับ เอ้ย ตรงนี้มีรูปเจ้าหญิงด้วย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราหาทางไปต่อได้แล้วนะ
เราโง่เนาะ
อื ม
เราก็โง่เอง
อืม เมื่อกี้ไปยังไงนะ ทำไมหาเจอ
เราต้องยิงกระถางต้นไม้ แล้วมันจะมีรูให้เราปีน
อืม
แล้วเราเก็บปืนเราสามารถต่อยได้ด้วยไหม
อือหือ
เหมือนเจ้าหญิงอ่ะ เก็บก่อน
อืม อาหารเยอะมากค่ะทุกคน
โอ้ย หัวใจตก ลงไปเก็บ
อือหื อ
เอาเจ้าหญิงมาได้ไหม แต่ยิงทางให้เจ้าหญิงมา
อือหือ พังประตูเลยนะทุกคน
ไม่ใช่หน้าต่าง เอ้ย เราต้องยิงให้มันเต็มรูตรงนี้ โอเค ไปต่อได้ ไปเราไปเราไปเรา เว้ย ดาบ lightsaber มาแล้ว เอ้ย นี่ไงนักดาบลาดาบ lightsaber ก่อนไปเจอ Let's go ไป
ดีอยู่ว่าเลโก้พวกนี้มันตายง่าย
ตอนนี้ดาบ ตอนนี้ทีมเรามีอยู่ประมาณสี่ห้าคนแล้ว เราต้องยิงให้มันเป้านี้เหมือนเดิม เราก็โง่เองนะแม่
<laughs>
ใช่ไหมครับ แม่ ที่จริงให้ยิงกระถางต้นไม้เอานี่มันขึ้นมานี่หว่า เจ้าหญิงมาแล้วเจ้าหญิง มันมีทางไปต่อไหมเนี่ย อุ้ยนั่นไง เราต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้
อื
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้
ม
ปีนขึ้น
อันนี้คือสัญลักษณ์ของการไปต่อนะคะทุกคน
ขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ดึงเชือกโหนขึ้นไปแล้วก็จะมีทางให้ไปนะคะ
โอ้ยนี่อีกแล้วตรงนี้อุ้ยเมื่อกี้เห็น
อ๋อตก
เมื่อกี้เห็นศัตรูแล้วแม่ครับ เห็นศัตรูขึ้นมาบนนี้อะจื๊บอะจื๊บขึ้นมากันขึ้นมาเอ้ย โอเคโหนอย่างเท่อย่าง
อือหือ โดนจริง
อย่างกับสไปเดอร์แมน
<laughs>
สไปเดอร์แมนต่อยสไปเดอร์แมนคน เก็บปืน เอ้ยนั่นไงดาบ lightsaber อยู่ตรงนั้นโอ้ยตก ตกก็สามารถขึ้นใหม่ เอ้ยจะมาทำอะไรดาบ lightsaber เหรอ นี่ต่อยต่อยต่อยดาบ lightsaber เจ้าหญิง เจ้าหญิงทำอะไรอยู่ หนูเคลียร์ศัตรูข้างบนละ เคลียร์อะไรหมดแล้ว แล้วเราต้องยิงทางนี้ต่อใช่ไหม ยิงคอยเก็บ
หืมได้หัวใจสามดวงเลยนะทุกคน
หัวใจสามดวงยิงเพิ่มก็ได้เป็นสี่ดวงเท่าเลย
อือหือได้เยอะ อืม
เรายิงของทุกสิ่งอะไรเราก็ได้หัวใจหรือว่าพวกเงิน เราได้กดล็อกตัวละครเพิ่มด้วยนะยิ่งด่านต่อไปแม่รู้ไหม
ค่ะ
แล้วเรายิ่งแล้วแล้วเรายิ่งผ่านอ่ะเรายิ่งกดล็อกด่านใหม่ขึ้นนะด่านสองด่านสามด่านสี่แต่อันนี้เพิ่งด่านที่หนึ่งไงที่เรายังยิงไม่ได้อะ ที่ยังไปทางที่เรายังหาทางไปต่อไม่ได้อ่ะแม่ตอนนั้นจำได้ไหม
อ๋อ เราต้องปีนขึ้นไปยิงบนนั้นเพื่อให้ประตูเปิดนะ โอ้โห
ยิง
อโปเก่งมากเลยค่ะ
เฮ้ยนั่นไง
โหทหารเยอะมากนะทุกคน
ทหารทหารหุ่นยนต์ใครสร้างมันขึ้นมาเนี่ย
แต่ดีอยู่ที่มันตายง่ายนะคะ
ใช่ใครสร้างมาขึ้นมา
แล้วก็ กระสุนเราไม่มีวันหมดตรงนี้คืออะไรอยากรู้
ไม่รู้น่าจะเป็นการบอกวิธีการเล่น หลบได้ด้วยดู ดูดูหลบอย่าง professional ไป เออแล้วทางนี้มันมีให้เรากดปุ่ม
อือหือ
อ๋อมันจะหมุนอย่างนี้อ๋อแล้วมันก็จะเบิดตุ้ม อ๋อหนูรู้แล้วครับแม่
ครับ
ให้อ่านี้อ่ะให้เรายิงกงแล้วมันจะเปิดอ่ะแล้วแล้วเราก็สามารถลงไปต่อได้อ่ะ
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วมีอันนึงอันเหล็กด้วยหนูเคยเล่น เนี่ยมันเป็นเหล็กเนี่ยอันนี้ยิงไม่ได้นะ อันนี้ยิงไม่ได้มันเป็นเหล็กแต่ว่ามันมีหุ่นยนต์อยู่ข้างล่างด้วย ให้เราเก็บ ไปดีกว่า อันนี้ยิงไม่ได้นะคือเหล็กอุ้ยอันนี้ยิงได้ ก็ต้องยิงหาทางลง
อืม นี่ไงเป็นรูทางลงแล้วจริงด้วยค่ะ
เนี่ยมาแล้วแล้วเราลงมา
อือหือ
cutscene โอ้ยไล่ให้หุ่นยนต์กำลัง เล่นกันอยู่กำลังคุยกันว่า อะไรมันลงมาทับ
<laughs> แล้วเราลงมาทับเลยอ่ะทุกคน
อืมก็เดือดซ้ำเลย แล้วเจ้าหญิงชี้ไปตรงนั้นไง
<chuckles>
โอ้
อืม
ก็จบคลิปแล้วนะครับสำหรับการมาเล่นเกมดาบ lightsaber ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้น้องอโปด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย